มาแต่ละครั้งนะฮะ ก็ต้องย่าง <coughs> นะฮะ ต้องย่างเบิ่งครับผม เขาเจ้าจะเฮ็ดเป็นโซนเหมือนเดิมนะฮะ เฮาสิมาเยี่ยมเยียมนะครับ ตลาดนี่ปีละหนึ่งครั้งนะฮะ เบิ่ง โอ้ นี่เป็นเนื้ออย่างวะ นี่ครับผมนะฮะ เป็นตลาดลาว อันนี้ก็เป็นพวกแนวอยู่แนวกินครับผม <coughs> นี่เป็นทอดมันนะฮะ ของอยู่พี้นะ ย่างเลย พากันย่างเลย นี่ครับผม โอ้ ซี้นหยังวะ อันนี้ซี้นหยังนี่ ฮะ ซี้นหมู ย่างไว้บ่ ย่างแล้วบ่ ซี้นหมูครับผม อันนี้เป็นรถด่วน อันนี้ขายเท่าไหร่ 200,000 โลนึงบ่ ฮอดโลบ่ โลนึง 480,000 บ่ โอ้ โลนึง 400,000 ถ้วน 400,000 ถ้วนจักบาทวะ โล 700 ไม่แพงนะ
ว่าเวลาที่เราไปกินเขาทอดกินอะ มันแห้งแล้วไง อันนี้มันจะทอด
มันเอาไปทอดไง ไม่แพงเนี่ย นี่ครับผม
อันนี้เท่าไหร่ อันนี้
โลนึง โลนึงแม่นบ่ ครึ่งโล อ๋อ ครึ่งโล เดี๋ยวเราเอาครึ่งโลก็ได้นะ โอ้ นี่ 100,000 เดี๋ยวผมสิมาซื้อตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวผมย่างก่อน นี่ครับผม กระรอกบ่ โอ้ นี่ครับผม ของป่านะฮะ อันนี้ก็เป็นต่อ หอยปัง เธอนี่ไง หอยปัง หอยปังนะ ช่วงนี้ก็ฤดูการต่อครับผม นี่ โอ้ ดินๆ เลยครับผม ต่อหลุม แบบ มันก็มีแต่แนวน่าสนใจเก่าเนาะ บ่ได้มาโดนกันเลย เออ เข้าท่าเว้ย แล้วเขาเดินกัน เฮาสิมาปีละเทื่อครับผม นะฮะ มาปีละเทื่อ หมากมี่ นี่ครับผม เดี๋ยวเฮาสิย่างเบิ่งโซนนั่นครับผม เฮาสิย่างเบิ่งโซนนี่ แต่ว่าที่ผมสังเกตนะฮะ เขาเจ้าก็จะเฮ็ดเป็นโซนคือเก่านั่นแหละ แล้วก็ที่สำคัญเด้อ เรื่องของความสะอาดนะฮะ ก็โอเคครับผมนะฮะ โอเคเลย บ่ได้แบบนู่นนี่นั่นนะฮะ ก็ถือว่าโอเค อันนี้เป็นร้านซี้น
ซี้นหยัง
โอ้
ซี้นงาม
อันนี้งัวบ่
งัวก็มี ควายก็มี
โอ้ เนี่ยงัวก็มี ควายก็มีว่าซั่น
มีครบ
อันนี้งัวบ่
ล็อกนั้นงัว ล็อกนี้ควายดำ
โอ้ นี่ครับผม โลเท่าไหร่นี่
140,000 ถ้าเอาหลายຫຼຸດ.
ไอ้ตับสดยุ่มปะ
แม่น ตับสด บีเอาบ่
บ่ บีบ่
บีบ่นะ
บ่
ตับสดละลายบ่
ผสมได้บ่
เอาผสมกับหยัง
นี่
ผสมกับนี่บ่
อะไรบ่ เอาส่ำใดตัดได้
เอาแล้วแต่ เอาประมาณนั้นละ ประมาณนั้นละ นั่นละ โอ้ย
อันนี้ของตัวนี้ อันนี้ตับนี่ของตัวนี้
อ๋อ มันมีหลายตัว
ของหัวเผา
อ๋อ อ๋อ นี่เผา
แม่น
อ๋อ บ่ ข่อยเอามักอันสดๆ จังซี่แหละ
อันนี้อะไรบ่
เอาพอจากพอกินจักหน้อยนึงก็ได้ เออ จักหน้อยนึง บ่ บ่ เอาจากนั่นแหละ เออ นั่นละ นั่นละ มาเลย
คันแทนาเอาบ่ มีแต่ภูคันแทเด้
บ่ บ่ บ่เอาละ เอาแค่นั้นแหละ เออ ส่ำหั้นละ ส่ำหั้นละ เอาส่ำหั้นละ ไอ้ดี ไอ้เพี้ย มีเพี้ยสดอ่อนบ่ล่ะ มันอ่อนบ่น่ะ
แม่น อันนี้ 7 ขีด 140,000 อันนี้เอาจักอัน เขาขายอันละ 10,000 กีบ
อ๋อ ขาย 10,000 เอาอันนึง อันนึง เอาอันนึง เออ
พอกินบ่อันนึง
พอกิน เอานี่ละ พอข้ามขัวซินี่นะ เออ มาจุท่าข้ามขัวนี่นะ
ว่านี่ไปจุท่าข้ามขัว
<laughs> เออ เนื้องาม เนื้องาม
พอแล้วบ่
พอแล้ว พอแล้ว ไส้อ่อน
อันนี้เป็นไส้อ่อน ไส้แก่ ไส้สุก เครื่องหัวใจ แล้วก็
ซื้อกลับบ่ล่ะ ซื้อกลับบ้านได้นะ ไปย่างบ้านได้นะ เพราะพวกนี้เราข้ามได้
อ๋อ เอาไปนิดหน่อย มันข้ามได้ เขาเจ้าบ่ได้คิดหลายดอก เพราะว่าเขาซื้อไปกิน คันหลายแล้วเขาจึงไปกิน อันนี้ 182,000 ของ 74 140,000 อันนี้ 10,000 กีบ รวมแล้วเป็น 332,000 กีบ
332
สาม ใครอะ 33,000
นี่ครับผม
ຖືກບໍ່?
ໜຶ່ງ สอง สาม ຖືກແລ້ວ.
ຖືกเนาะ ขอบใจเด้อ ไปแล้วมื้อหน้ามาอุดหนุนใหม่
ได้ ได้
ไปพี่น้อง ไปจู้ครับผม นี่ครับผม โอ้ ซี้นงามแล้ววะ โอ้
บ่แม่นเพิ่นไลฟ์สดซอยจุตลอด
เนี่ย <laughs> ครับ
มันจะแรงใส่อยู่แคมทาง
ตับเนี่ย นี่ครับผม เดี๋ยวเราค่อยย่างก่อนนะนี่ก็เป็นพวกตีนนะฮะพวกตีนงัวตีนควายนี่ครับผมนะฮะโอ้มายามใดก็แบบตื่นเต้นนะฮะตื่นเต้นตลอดเลยครับผมโอ้นี่
ของดีของดี
ของดีแก้ว
กินแล้วมีเหงื่อ
โอ้พอยีแบกกลับไทยเองเนี่ยเนาะ <laughs> เออ
กินแล้วแข็งแรง
เอาไปนึ่งบ่เอาไปนึ่งกันบ่เออนี่ครับผมนะฮะลูกกอกงัวครับผมเพียบเลยนะฮะเนี่ยพวกเนี้ยก็ลูกกอกทั้งนั้นเลยนะแมนบ่อันนี้บ่อันเดียวกันบ่เนี่ยอ๋อนี่ยังอยู่ในลกอยู่นี่ครับผมพระเจ้ายังไม่ได้เจาะออกมาแบบนี้ครับผมนะนี่ก็นอนกอดกันเลยครับผมนี่นะฮะอันนี้ก็สงสัยข้าเจ้าเพิ่งชำแหละเพิ่งชำแหละขึ้นมาครับผมโอ้นี่ครับผมฝั่งนี้ที่เป็นลักษณะแบบเป็นหมูนะฮะฝั่งนี้เป็นหมูแล้วเป็นเนื้อนะฮะฝั่งนี้เป็นหนูเป็นเนื้อเป็นหมูเป็นเนื้อแล้วก็เป็นผักนะฮะเนี่ยเต็มครับผมเมืองตลาดเพิ่นไงนะเนี่ยอันนี้เป็นปลานะปลากระทิงครับผมปลาหลาดปลาหลาดไงโอ้ปลากายอันนั้นขายยังไงนะปลาตองปลาตองกายนะ
โลครับเป็นโตแบบนี้โลหนึ่ง 140,000
โลนึงแสนกีบ
140,000
140,000
140,000
<laughs> นี่ครับผมนี่เป็นช่วงเป็นปลานะฮะผมยังไม่เห็นงูเลยพี่น้องนะผมจะพาพี่น้องเมืองงูกันผมว่าผมต้องเห็นงูนะ
เป็นพี่น้องเราบ่ลืมหมกนอดแล้วเราโทรมาบอกว่า
อันนี้กับปลาคอกบนี่ครับผม
ปลาอย่างเนาะ
ปลาข้าวเนาะ
ข้าว
อันนี้ปลายังปลาบึกบ่โอ้ มาหม่องใดมายามใดก็แบบตื่นเต้นอยู่คือเก่าพี่น้อง เบิ่งครับผม เทิงเป็ด หมู เห็ด เป็ด ไก่นะฮะ น่องงงน่องงัว ปลาไหล โอ้ ครบนะฮะ ตลาดนี่ครบเลยครับผมนะฮะ ตลาดนี่ครบเลย เบิ่งดูเหรอ บ่บักใหญ่ ป๊าดโถ
ใช่ยัง
<laughs> อ้าว คือว่ามีงูรอบเนี่ย
บ่มี
บ่มีแล้วบ่ เขาบ่ให้ขายบ่
บ่ เขาบ่ให้ขาย
อันนี้ไข่มดแดง เอาไปอันอิหยังก่อนล่ะ เอาไปอันซิดเบ็ดบ่ นี่ครับผม โอ้ย ของ แต่ว่าเขาเจ้าบ่ให้ขายงูแล้วว่าซั่นพี่น้องนะ แต่ก่อนหม่องนี่หลายนะฮะ แต่ก่อนโซนนี่หลายหลายนะฮะ เนี่ย เขาเจ้าก็ปรับ มีการปรับนะฮะ มีการปรับ มีการนู่นนี่นั่นหลายๆ อย่างนะฮะ เกี่ยวกับเรื่องของกฎมงกฎหมายนะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีครับผมนะฮะ ถือว่าเป็นเรื่องดีนะ ถือว่าเป็นเรื่องดี นี่ครับผม มื้อนี้ตั้งใจนะฮะ พาพี่น้องมาย่าง มาย่างเบิ่งสดๆ เลย เนี่ย นี่แหละตลาดลาวนะครับ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาเวียงจันทน์นะฮะ ลองแวะเบิ่งนะฮะ ลองแวะแล้วก็ลองมาย่างเบิ่งครับผมนะฮะ พืชผักอีหยังต่างๆ ก็สดนะ แบบสดๆ เลยอะ เลือกเอาครับผมนะฮะ ของเยอะ ของเยอะเลย ของเยอะมากนะฮะ เยอะจนแบบจักสิซื้อหยังอะ มันหลายโพด มันหลายโพดครับผม โอ้ ตอน ก็มีพวกฮงพวกหอยเนาะ นี่ครับผม แต่ว่าผมจะซื้ออันนี้อยู่นะฮะ ผมจะซื้อหอยนะฮะ แล้วก็ไอตัวไอเนี่ย รถด่วนนะฮะ ผมจะซื้อกลับอยู่ นี่ครับผม โอ้ คือโตคืองามแท้ มึงดูพู้นนะ